ที่พี่ทำดีแบบนี้ที่
เออ
ที่พี่แบบ เขาเรียกว่าดูแล take care ใส่ใจผมเนี่ยมันหมายความว่าไงหรือว่าทำแบบนี้กับทุกคน
อืม อ่า อ่า
หรือว่าเป็นนิสัยเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลย
ครับ
อยากร้องเพลงนี้แล้วก็ส่งคำถามไปถามเขาครับผม
อ่า
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป ซ่อนความรักที่มีเอาไว้ คิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
ฉันทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว
ถ้าไปถามเขาตอนนี้จะมาเค้นคำตอบจากเขาตอนนี้ก็ไม่ได้จริงๆก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตถ้ารู้สึกยังไงก็ผมก็ตามนั้นโอเคฮะ
ตามนั้น
อ๋อตามนั้น
ก็ตามนั้นเลย
ครับ
โอ้